ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับแน่นอนว่าในแต่ละเฟสที่เราออกสู่ท้องตลาด หรือในแต่ละขั้นตอนในแต่ละฟีเจอร์ที่เราออกผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ดัชนีเพื่อชี้วัดความสำเร็จ วันนี้ผมก็จะมาแชร์นะครับถึง สอง ดัชนีชี้วัดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการสตาร์ทอัพด้วยกัน ตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็น active user นะครับก็คือเป็นจำนวนของผู้ใช้งานนะครับที่มีความ active ในระบบ อาจจะเป็นเรื่องของการล็อกอินเข้ามาใช้งาน หรือเข้ามาใช้ฟังก์ชันบางอย่าง หรือมีการชำระเงินผ่านของตัวผลิตภัณฑ์ของเรา ตัวนี้ก็จะสามารถวัดเป็น active user ได้ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมองหาลักษณะที่เป็น monthly active user ก็คือการวัดจำนวนของ user ที่เข้ามาใช้งานประจำเนาะในแต่ละ หนึ่ง เดือน แต่สำหรับบางแพลตฟอร์มเนาะที่เราอยากให้ user เข้ามาใช้งานทุกวัน อย่างเช่นโซเชียลมีเดียนะครับหรือโซเชียลแอปพลิเคชันทั้งหลาย เขาอาจจะมีการวัด active user เป็นลักษณะที่เป็น daily เนาะหรือ ดี เอ ยู ตัวที่สองนะครับที่น่าสนใจเราเรียกว่าเป็น จี เอ็ม วี นะครับหรือ gross merchandise volume อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงยอดขายที่เกิดขึ้นทั้งหมดผ่านแพลตฟอร์ม โดยดัชนีเนี่ยมักจะถูกนำมาใช้โดยแพลตฟอร์มที่เป็นเกี่ยวกับ marketplace ก็คือมีผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเอง การที่เราวัด จี เอ็ม วี เนี่ยช่วยให้เรารู้ว่า traffic ของเงินทั้งหมดที่หมุนผ่านระบบของเราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามเนี่ยรวมเป็นมูลค่าเท่าไหร่ แล้วนอกจาก จี เอ็ม วี เนี่ยมี metric อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความเชื่อมโยงกันเนาะเราเรียกว่าเป็น เอ็น เอ็ม วี หรือ Net Merchandise Volume ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่นำเอา จี เอ็ม วี นะครับมาหักลบกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็จะทำให้เรารู้ profit นั่นเองว่าหลังจากที่เราหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเรามีกำไรหรือขาดทุนมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นสอง metric นะครับที่อยากจะนำเสนอกันในวันนี้ครับ